สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ Central Park นะคะ วันนี้อากาศดี อากาศดีคือมีแดด คือสามองศา อากาศดีนะคะ แบบคนเยอะ คนเยอะแบบคนมาที่นี่เยอะมากเหมือนมาเดินเล่นอากาศดี คนก็เลยมาเดินเล่นกันนะคะ เออเขามีเพลงให้ฟังด้วย เดี๋ยวให้แพนไปดูเพลงให้แพนไปดูเพลงก่อนค่ะ คนเยอะมาก คนเยอะนะคะเขาก็พาเหมือนออกกันมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันนี้มีแดดอากาศดี เสียงอาจจะดังหน่อยไม่ได้ไม่ผิด อ่าฮะ เดี๋ยวเราเดินเดินเข้าไปดูข้างในเรื่อยๆ เพราะว่าคนเยอะอะค่ะ แล้วเสียงก็ดังด้วย ไม่ได้ยินเสียงหมวยแน่เลยอะ เดี๋ยวไปเต้นกับเขาอะไปเต้นข้างหลัง ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันข้างในนะคะ เดี๋ยวเราเดินพาไปดูข้างใน โอเค บ๊ายบาย ระหว่างที่เราเดินเข้ามานะ ก็จะเห็นเขาขายของที่ระลึกด้วยนะ
Posters in our house, and I really hate them. Who, who likes them?
เห็นเขาขายของที่ระลึกแล้วก็คนก็เยอะด้วยอะค่ะ ขายของที่ระลึกเช่นรูปภาพกุญแจอะไรอย่างเงี้ยที่เปิดขวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเหมือนของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อยากให้ดู คนเยอะค่ะค่อนข้างเยอะเพราะว่าอากาศดี เดี๋ยวแพลนไปดูให้เขาดูของของที่ระลึกอะค่ะ นะระหว่างสองข้างทางที่เราเดินมาก็จะมีแบบเหมือนคนขายของเยอะๆแบบนี้เลย ค่ะใครอยากได้อะไรก็แวะซื้อ ใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อ
What do you mean?
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูตรงตรงกลางนะคะ เขาจะมีน้ำพุขึ้น ตรงกลางคือเขาจะทำเป็นน้ำพุตรงนั้นน่ะ คือแบบคนจะมาถ่ายรูปที่นั่นเยอะมาก คือน่าจะเป็นจุดกึ่งกลางของ Central Park เลย Central Park นี้เขาเป็น park นะคะ ที่ใหญ่ที่สุด น่าจะใหญ่แล้วที่สุดแล้วแหละ ของแมนฮัตตันอยู่กลางอยู่ตรงกลางของแมนฮัตตันเลยนะคะ เป็น park คนก็ชอบมาเดินถ่ายรูปมาเดินเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย อือหือ แต่เรารอให้ snow ตกแล้วว่าเราจะได้แบบเหมือน เออเราอยากกลับประเทศไทยแล้ว <laughs> เพราะถ้า snow ตกเราก็จะกลับประเทศไทยแล้วนะคะ แต่นี่ snow ยังไม่ตกเลยเราก็เลยยังกลับไม่ได้ เออแต่ถ้าคิดว่าถ้าถ้า snow ตกนะคะเขาก็แบบเหมือน อากาศน่าจะไม่หนาวเท่านี้เออ เพราะว่าถ้าก่อน snow จะตกอย่างเงี้ยค่ะ อากาศมันจะหนาวมาก หนาวมากจริงๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันตรงโน้นเลยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเขาไปเจอกันตรงโน้นนะ โอเคโอเคบ๊ายบาย
Things? Can you give them your thing?
ไปไปถ่ายตรงแดดหน่อยได้ไหม
Okay. Now, New York,
ไปก่อน
we don't want to do it.
ระหว่างที่ เราเดินเข้ามา
We don't want to do it.
เห็นเขากำลังเล่น เกมกัน
Let's hear it
แต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นเกมอะไรนะ
That was better. That was better. Now, get in the front.
อือฮะ เหมือนมีคนมาเต้นพอมาเต้นแล้ว
You're safe.
เขาก็แบบเหมือน
You're safe.
เชิญให้แบบคนที่มาเที่ยวแบบเข้าไปเล่นเกม
We love you. Guaranteed. I love you, little buddy.
ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
I love you too, sweetie. Yes. And to the sexy guy right here on the end,
เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเขาจะ เล่นเกมอะไร
good luck. Bam. Hey, Twist, don't prove the guy, man.
<laughs>
Cut it out. Hey, sir, where are you from?
เราไม่รู้ว่าเขาเล่นเกมอะไรเราไม่ทราบ รอดู
Italy. Do you speak English?
Do you speak English?
A little bit?
No.
A little bit? Well, listen up.
<laughs>
Don't fucking move, okay? Close, man. This guy's a freak, man. What are you doing, sir? How do you like that? Yeah, he said no. He said no. Start him over.
ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรเขาให้ผู้ชายสองคนหันหน้าเข้าหากัน
He's giving you another chance, man. Hey, sir.
<laughs>
I seen her first, man. All right. Now, ladies and gentlemen, I need you guys to listen up.
มีเด็กด้วยเด็ก
Now, today you're gonna see something crazy.
อยู่ตรงหน้าข้างหน้าไม่เห็นหรือเปล่าไม่รู้
Today you're gonna see something different. There's gonna be a black guy running real fast with no police behind him.
เออเขาบอก ให้เต้นใช่ไหม
Make some noise! It's a lovely thing. No! Now, me and my partner's been doing
ค่ะ ทุกคนเราเดินมาถึงน้ำพุแล้ว และน้ำพุก็อยู่ข้างหลังเรา แต่เราขอพูดกันนิดนึง คือแบบเหมือนวันนี้อากาศดี อย่างที่บอกตั้งแต่ทีแรกว่าอากาศดีนะคะ คนก็มาเดินเยอะ วันนี้ก็แบบเหมือนถ่ายค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่าคนเดินเยอะนะคะ เออ เนี่ยคนเขาก็มาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราเดินพาไปดูน้ำพุเนี่ย หนังไทยเรื่องหนึ่งเคยเคยมาเคยมาที่นี่ด้วยนะ เคยมาทำการแสดงที่นี่ใช่ไหมคะ เออชื่อเรื่องอะไรไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าชาคริตกับคุณเจี๊ยบ แสดงไปหาดูเอาแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบเหมือน <laughs> เหมือนแบบเป็นพรีเซนเตอร์ของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วแค่พามาดู แล้วก็แค่แบบอยากให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่เขามีน้ำพุอยู่ตรงกลางหนังไทยเคยมาฉายที่นี่ด้วยเออเคยมาทำการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ่ายทำอ่ะถ่ายทำที่นี่ด้วยเดี๋ยวเราเดินพาไปดูนะ สวยสวยเรามาหลายรอบแล้วแหละแต่เราก็ยังอยากพาไปดูอีกอะไรอย่างเงี้ย ว้าว เออมันมีแดดเป็นหย่อมๆอ่ะ <laughs> เนี่ยค่ะเขาจะจุดคือแบบเหมือนที่เนี่ยเขาจะดังเรื่องไอ้นี่มาก คือน่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่ ของ ของ Central Park นี่คือน่าจะเป็นน้ำพุที่อยู่ตรงกลางเนี้ยค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะๆแบบเนี้ยค่ะ อือฮะ เหมยเองก็อยากถ่ายรูปนะ แต่รู้สึกว่าแดดมันส่องแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวมันไม่ไม่ไม่ส่องฝั่งน้ำพุอะ เดี๋ยวเราพาเดินลงไปดูข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่าง แล้วเราก็จะหยุดถ่ายภาพนิ่งอยู่ข้างล่างกัน เราถ่ายภาพตรงนี้ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเดินลงไปข้างล่างมันจะไม่มีแดดแล้วอะถ่ายตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นแบบเหมือนเหมือนวิวรอบๆเนาะ เราขอแวะถ่ายภาพนิ่งก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวค่อยถ่ายวิดีโอต่อนะบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่นะ เมื่อกี้เราถ่ายรูปแล้ว แต่รูปไม่สวย เราก็เลยถ่ายวิดีโอต่อดีกว่าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นฉากที่ชาคริต ชาคริตนะคะ คุณชาคริตเขามานอนอยู่ข้างล่าง ค่ะ คนก็มาถ่ายรูปเยอะนะ แล้วก็แบบเหมือนทุกวันเขาก็จะมีแบบเหมือนคนมาเล่นดนตรีอะค่ะ คนมาเล่นดนตรีที่นี่ เอ้ยวันนี้ก็มีนะ วันนี้ก็มี เดี๋ยวเข้าไปดูไหมคะ เออวันนี้ก็มี เดินมาเดินมาเดินมา เดี๋ยวเราเอาค่ะ เขาเก่งอะค่ะ คนแก่สองคนเมื่อกี้ไวโอลิน อันอันนั้นแหละอันใหญ่ๆเขาเรียกไวโอลินใช่ไหมคะแล้วข้างบนเชลโลแล้วไอ้ข้างบนนะคะ ไวโอลินอ๋อแล้วคู่สลับกัน ไปค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรา pan ไปตรงโน้น pan ไปตรงโน้น
Nem querem pagar um mico. Legal. I can flick it.
คนเยอะนะคะ เออบางคนเขาก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะ เพราะว่าวันนี้อากาศดี บางคนเขาจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาถ่ายพรีเวดดิ้ง เออ มาถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนก็เยอะ คนเยอะอ่ะ เออ นี่เห็นไหมเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงโน้นกันเราไปถ่ายตรงโน้นกัน เราอยากได้ดูได้ภาพนิ่งอ่ะ เออเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะ ไปถ่ายรูปก่อน โอเค บ๊ายบาย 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 ระวังไว้ เราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอสะพาน สะพานตรงนี้เป็นมุมเขาเรียกอะไรอ่ะ มุมมหาชนมาก คือทุกคนมา ต้องแบบเหมือนมาถ่ายสะพานนี้นะคะ เนี่ยเขาก็มีถ่าย เดี๋ยวแฟนแฟนไปดู ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย ตรงสะพานนี้นะคะ ใครมาก็มามาถ่ายสะพานนี้ <laughs> คือทุกคนมาก็ต้องถ่ายสะพานนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ่ายมุมนี้ อืม โบกมือเหมือนนางงาม <laughs> ต้องบอกยังไงบอกอย่างงี้ <laughs> โบกมือเหมือนนางงามนะคะ <laughs> ป่าหรอกเราแค่แซวเล่น เดี๋ยวเราถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวพอไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปนิ่งก่อนนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งก่อนเพราะว่าคนไม่มีแล้ว เร็วเร็วเร็วทุกคน เราพามาดูอีกที่จุดหนึ่ง ตรงนี้จะเห็นวิวสะพานแบบชัดเจนมากนะคะ คือทุกคนมาจะต้องมาถ่ายรูปที่สะพานบอกไว้ก่อนเลย เหมยก็มาถ่ายทุกครั้งแหละ แล้วก็จะแบบเหมือน เดี๋ยวให้แพนไปดูตึกตรงโน้นเลยค่ะ ตึกตรงโน้นน่ะสวย แต่ไม่จำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าตึกอะไร ตรงกลาง Central Park เขาก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ย มีนกมีเป็ดมีอะไรอย่างเงี้ยมาเพียบเลย เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าตึกเขาชื่ออะไรเหมยจำไม่ได้แล้ว เป็นตึกแฝดคู่กันสวยดีเหมือนกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแพนดูอีกด้านหนึ่งเลย คนเยอะค่ะ อากาศดีพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วว่ะ ค่อยเจอกันนะ ลงมาเต้น <laughs> บ๊ายบาย ทุกคนเราจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว ตอนนี้จะก็จะสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวให้แพนดูวิวของ Central Park อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแพนดูเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
Can you also make a picture for us, please? That would be so nice.